บึงพาด หนองวัวแดง ตำบลหาดสองแควครับ เป็นโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำ กว้าง100 เมตร ยาว3 กิโล แบ่งเป็น2ส่วน นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็จะ ข้ามถนนไป เท่าที่ผมสังเกตนี่มีปลาบ้วนฮะ มีปลาใหญ่บ้วนครับ แล้วมีฝูงนกเป็ดน้ำฮะ แล้วก็มีกาน้ำ มีกาน้ำ เป็ดน้ำ คอสั้นๆครับ แต่ตัวเล็กกว่าเป็ดครับ แต่ถ้าซูมน่าจะซูมให้ดูนะฮะ ผมก็พยายามซูมอยู่นะฮะ อันนี้น้องเป็ดนะฮะ น้องเป็ดน้ำ แล้วก็มี กาน้ำครับ กาน้ำจะเป็นตัวสีดำๆคอยาวครับ แล้วก็ ใครดูไม่ดีก็เหมือนกับงูแผ่แม่เบี้ยนะฮะ แผ่แม่เบี้ยแล้ว ว่ายน้ำอยู่กลางน้ำ โน้มหัวไปข้างหน้าฮะ แล้วก็ คล้ายๆฉกอะ ฉกแล้วก็หยุดฉกแล้วก็หยุดฉก <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ คือเขาก็จะโน้มหัวไปข้างหน้าแล้วเขาก็จะดึงตัวตามคอไปครับเพราะคอเขายาวครับ ปากคมมากแข็งแล้วก็คมครับ นกกาน้ำเนี่ยฮะ ถ้าเราโดนแค่ ปลายปากเขานิดเดียวฮะ เฉียวเฉียว เฉียวเฉียวเนื้อเราหรือมือเราเนี่ยฮะ เวลาเรา ไปถูกเขานะฮะ เลือดซิบเลยครับเลือดซิบเลยเพราะว่า ปากเขาคมมากคมมากครับ ผักบุ้งยอดยาวดีจังเลย น้ำใสแจ๋วเลย โอ้โหลึกไหมเนี่ย อยากลงไปเก็บผักบุ้งจังเลยครับ น้ำใสแจ๋วเลย ยังไงก็มาแล้วเนาะขากลับก็คงขอผักบุ้งไปกินสักหน่อยเถอะ <laughs> โหยอดยาวฮะยอดยาว กลัวจะถลายว่ายน้ำไม่เป็นด้วยกลัวจะลื่นถลายตกไปจริงๆเลย นี่ก็คือริมหลิ่งฮะ ริมหลิ่งของขอบของ บึงพาดครับบึงพาดหนองวัวแดง ตำบลหาดสองแควครับ ก็พระอาทิตย์ยังสาดแสงอยู่ฝั่งโน้นนะครับพระอาทิตย์ยังสาดแสงอยู่ฝั่ง เกาะฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นนี่ก็จะเป็น ป่ามายาลาบนะฮะริมหลิ่งฮะริมหลิ่ง เลยริมหลิ่งไปก็จะเป็น ที่ของ ผู้คน บ้านเรือน บ้านช่องครับ ตรงนี้ก็จะเขียนไว้ว่า .30 .50 .70 90 คงจะเป็นมิลลิเมตรนะฮะ ความสูงเลยว่านะฮะ ความสูงความจุน้ำของอ่าง <laughs> ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้เท่าไหร่แต่มีเขาก็มีเสาบอก ระดับน้ำอยู่นะครับ ผมก็กลัวลื่นด้วยนะครับไม่กล้าลง ถึงจะมีก้อนหินก็เหอะ <laughs> โอ้ลมพัดเย็นฮะ แต่แสงยังไม่ยอมเลิกลาครับ แสงยังแยงตาอยู่ตอนนี้ 4:30กับ 4:30ฮะ นี่ผมก็มาจากด้านบนนะครับ รถผมจอด นี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆบึงพาด ส่วนกลางครับส่วนที่อยู่ลึกเข้ามาทางใจกลางบึงพาดฮะ ก่อนหน้านี้ผมมาริมหลิ่งนี่ยังไม่มีต้นไม้เขียวชอุ่ม มางวดนี้น้ำเต็มบึง ริมหลิ่งประกอบไปด้วย <laughs> ไมยราบ เต็มไปหมดเลยครับ นี่ก็เป็นป่าข้าวโพดนะครับ มีต้นตาลเป็นทางเข้ามาสู่บึงครับ นี่คือต้นตาลนะครับ ตาลมีตาเดียว ตาเดียวของตาลก็คือดวงพระอาทิตย์นั่นเองครับ นี่ก็เป็นเส้นทางลูกรัง ซึ่งอยู่รอบๆบึงพาด นี่ก็เป็นสถานีสูบน้ำ ภายใน บึงพาดครับ สูบน้ำด้วยแสงโซลาร์เซลล์ครับ แต่แผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนครับ แล้วก็ถูกส่งลงมา เป็นกระแสไฟฟ้า ลงมาปั่น ชุดกำลัง ชุดปั๊มครับ สูบน้ำขึ้นไปข้างบน วันนี้ลมค่อนข้างแรงครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านประชาชนเมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งนู้นนะฮะฝั่งต้นตาลครับ ฝั่งต้นตาลทางนู้นนะครับที่ผมมาจากทางด้านนู้นนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงต้นตาล ก็เสียงต้นโพโพใหญ่ ข้างๆโพใหญ่ก็จะมีต้นมะพร้าวครับ ช่วงนี้ก็มีChat GPT ตอนนี้ ใครๆก็ขาดความมั่นใจทุกๆอาชีพ จะฝากความหวังไว้กับ Chat GPT หรือว่า อะไรนะ Bing ใช่ไหม Chat GPT Bing แล้วก็อะไรอีกตัวผมลืมไปแล้ว ซึ่ง เป็น Autobot <laughs> เป็น robot ที่ให้คำตอบกับ ทุกๆคำถาม ถามไปมันตอบได้เหมือนคนเลย รอบรู้ แล้วพูดกับมันนานๆฮะมันจะกลายเป็นผู้สอนเรา <laughs> โดยปริยาย ก็ ให้หวั่นนะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้า นานๆไปฮะถ้าเราปล่อยให้มันฉลาด เกินฉลาดจนเกินไปฮะ เราจะควบคุมมันได้หรือเปล่าเราจะควบคุมมันได้หรือเปล่า เพราะว่า ยิ่งนานวัน มันก็จะฉลาดขึ้นเรื่อยๆฮะฉลาดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ วันหนึ่งฮะถ้ามันสามารถที่จะ เขาเรียกว่า สามารถที่จะ ลิงก์ถึงกันมัน connection ถึงกันได้ฮะ แล้ว มันรวบรวมเป็นกลุ่มเป็นก๊วน ยึดโลกเนี่ยโอ้โห อย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ โอ้ยาวเหมือนกันนะครับ ไปต่อก็จะเป็นถนนลูกรังลักษณะนี้แหละครับรอบบึงไปเรื่อยๆ นี่ผมกำลังมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันตก คงไปไม่สุดหรอวะเนี่ย เอาแค่นี้นะ ประมาณนี้แล้วกัน ฝั่งรอบนอกก็จะเป็นฝั่งพื้นที่ทำการเกษตรครับปลูกหลายอย่าง เพราะว่าแถบนี้พื้นแผ่นดินไม่สม่ำเสมอครับ มีที่สูงที่ดอนสลับกันไปครับ มีทั้งที่สูงที่ดอน เหมือนทางที่เรามาครับ นี่คือภาพบรรยากาศ บางช่วงบางตอนของบึง พาด หนองบัวแดงฮะ ในเขตตำบลหนองแคว คาดว่าเขาคงจะปล่อยสัตว์น้ำฮะกรมประมงคงปล่อยสัตว์น้ำ ไม่แน่อาจจะมี การ อนุญาตให้ ประชาชน มาทอดแหฮะอาจจะเป็นบึงที่ใหญ่ที่สุดเลยนะถ้ามีการปล่อยให้ประชาชนได้เข้ามา ทอดแหยกยอฮะประจำปีนะฮะโอ้โห จะเป็นอะไรที่ สุดยอดนะ รู้สึกว่าทางนี้ทางบึงนี่จะประสบความสำเร็จ ในการปล่อยกุ้งน้ำจืด ซึ่งตัวใหญ่มากครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ากุ้งอะไรนะครับ แต่รู้ว่า ตัวใหญ่เท่าข้อมือเด็กประมาณ ข้อมือเด็กประมาณ เด็กแรกเกิดนะครับใหญ่ขนาดนั้นนะฮะ เด็กที่ตัวจ้ำม่ำ น้ำหนักสักกิโล2 กิโล 9 2 โล 8อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเท่ากับข้อมือเด็กประมาณนั้นแหละครับ อ๋อเอาง่ายๆฮะ เท่ากับขวดเครื่องดื่มชูกำลังฮะประมาณนั้นแหละตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่มาก ซึ่ง ทางบึงเขาจะเปิดให้มีการตกกุ้ง ประจำปีฮะเพราะว่า กุ้งลักษณะนี้ฮะ ในหลายพื้นที่มีการเอาไปปล่อย ในบึง ปรากฏว่า เขาเรียกว่า ชาวบ้านก็มีการลักลอบ เข้าไปจับกันนะสุดท้าย กุ้งไม่โตฮะ แต่สำหรับบึงนี้ฮะสามารถควบคุม ชาวบ้านได้ แล้วก็ สามารถที่จะ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ข้างๆสะพานฮะ ข้างสะพาน เพราะว่ากล้องย้อนแสงมองอะไรไม่ค่อยจะ เห็นสักเท่าไหร่ฮะ เลยต้องเปลี่ยนมา ถ่ายลักษณะนี้ครับ คือถ่ายตามแสงนะฮะ พระอาทิตย์อยู่ข้างหลังผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตอม่อสะพาน พื้นที่สุดกว้างลูกสุดลูกหูลูกตาเลยฮะ ฝั่งนู้นก็จะมีเกษตรกร ฉีดยาข้าวโพดอยู่ครับ พูดถึงไอ้ระบบ AI เนี่ยฮะ ในแวดวง ธุรกิจเริ่มเอามาใช้กันมากขึ้นครับ เพื่อที่จะให้มันช่วยเราตัดสินใจฮะ ทำเรื่องที่ ซับซ้อนหรือว่า เลือกคำตอบที่ใกล้เคียงที่สุดฮะ น่าจะเป็นที่สุดอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตอนนี้ในวงการ การศึกษา หรือว่าในวงการ แพทย์เองก็ใช้นะ บางครั้งฮะหมอใหญ่ๆฮะ หรือว่าหมอเพิ่งจบใหม่ ต้องการการตัดสินใจฮะ แต่ว่าถ้าจะมัวแต่ ประชุมออนไลน์ทาง อะไร conference อะไรพวกนั้นก็ บางทีงานตรงหน้าต้องรีบทำใช่ไหมช่วง นาทีเป็นนาทีตายฮะ บางทีก็ป้อนข้อมูลเข้าไปใน Chat GPT ครับ เพื่อถามอาการ เพื่อที่จะ ดูว่าคำตอบของ <laughs> เจ้า AI Chat GPT จะให้คำตอบอย่างไร เพื่อเป็นแนวทางบางที ก็ถึงขนาดนั้นแล้วนะถึงขนาดนั้นแล้ว ว่า อยากจะลองภูมิ เจ้า Chat GPT ใส่ เขาเรียกองค์ประกอบความรู้ให้มันไปเยอะๆแล้วก็ถามมัน ไป แรกๆมันจะถามตรงใจเราเพียงแค่ 10% นะ แต่จากนั้น ความฉลาดแล้วก็เกี่ยวกับการอัปเดตข้อมูลเราถามมันวันนี้ฮะ วันนี้คือวันที่ 19 กรกฎาคม มันจะเอาข้อมูลทุกอย่างที่มันสามารถ network จาก connect ได้จากทั่วโลกฮะ เอามารวมกันเพื่อสร้างเป็นคำตอบให้เรา ถ้า มันลิงก์อยู่กับ global network แล้ว วันนี้กับมันให้คำตอบถูกแค่ 10% แล้ว วันพรุ่งนี้มันจะเพิ่มเป็น 40% แล้วแล้ววันต่อๆไปเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมากขึ้นเพราะในเวลาที่คุณถามหนึ่งคำถาม จะมีคนถามหรือว่า ใช้ เขาเรียกอะไร ลักษณะองค์ความรู้ลักษณะนี้พร้อมๆกัน บนผิวโลก หลายๆจุดนะ มันก็จะประมวลผลแล้วว่า คำตอบคืออะไรหรือว่า แนวทางการตอบคืออะไรหรือแม้แต่คนส่วนใหญ่ ต้องการลักษณะคำตอบแบบไหน มันก็จะหามา ตอนนี้ฮะวงการ AI ไม่ได้หยุดอยู่แค่ คนที่จบเป็นหมอเป็นแพทย์มา แต่ไม่มีความมั่นใจในการ <laughs> ใช้ความรู้ความสามารถฮะ จบเป็นด็อกเตอร์ด็อกแต๋วแต่ครับ องค์ความรู้หรือขั้นตอนการตัดสินใจครั้งท้ายสุดท้ายต้องพึ่ง AI เลยนะครับ <laughs> แหมต่อไปนี่ขั้นตอนสุดท้ายในการเอาโลหะพิเศษมาทำ ยานอวกาศนี่ เขาเรียกอะไรกระบวนการสิ้นสุดสุดท้ายก่อนที่จะเป็นโลหะพิเศษนี่ไม่แน่อาจจะต้องถาม AI ก่อน <laughs> ไอ้เรื่อง <laughs> ไอ้เรื่องกลับไปถามเมียคุณดูเสียก่อนไอ้นั้นอาจจะเป็นอะไรที่ โบราณไปทันที <laughs> เมียหรือจะมาสู้ AI ตอนนี้ครับเด็กๆครับมีอยู่ประมาณ3โปรแกรม เป็น คล้ายๆว่าแชทคล้ายๆลักษณะคล้ายนะครับแชท GPT ฮะ ถามไปมันตอบได้ฮะ เขาก็จะขอที่อยู่เด็กเอ้ยไม่ใช่ ส่วนสูงของเด็กครับ การศึกษาของเด็ก เพศของเด็ก แล้วก็อายุของเด็ก เสร็จแล้วเด็กเรื่องที่เด็กต้องการหรือเรื่องที่เยาวชนต้องการจะถามครับหลังจากนั้นคุยกับมันไปสักพักอะ แล้วมันสามารถจะคุยเรื่องเดียวกับเราที่เราอยากคุยได้เลยบางคน Home Alone นะ พ่อแม่ทะเลาะกันไม่มีที่พึ่งที่พาถามมันได้ฮะ แต่ถ้าเราใช้คำถามง่ายหรือว่าคำถามซ้ำๆฮะ มันจะมีการตั้งคำถามกลับ เหมือนประหนึ่งว่ามันก็คือคน ถามอะไรซ้ำๆถามอะไรแบบ อะไรเกี่ยวกับครอบครัวฮะมันเอาเลยครับ นึกว่าฉันโง่เหรอแหมคำตอบ <laughs> นึกว่าฉันโง่เหรออะไรลักษณะนี้ คุณต้องสำรวจตัวคุณใหม่นะอะไรลักษณะนี้ แหมตอนแรกยังพูด พูดจากับเยาวชนดีๆอยู่เลยฮะแต่พอ คล้ายๆว่าปั่นไปปั่นกลับไม่โกงอ่ะ <laughs> วัยรุ่นคงเข้าใจนะคำว่าปั่นนะ คือ เราไม่ได้ร้องไห้เราก็บอกAI ว่าเรากำลัง crying กำลัง crying กำลัง sad sadly ฮะ home alone ฮะ my heart broken heart ว่ากันไปฮะ ตอนแรกมันก็เหมือนก็จะเป็นมิตรฮะแต่พอ คำถามซ้ำซากฮะมันจะมีการตั้งคำถามย้อนกลับ <laughs> เหมือนกับคน แล้วบางทีครับ เวลาเราถามเป็นภาษาไทยอยู่ดีๆฮะมันจะตอบเป็นภาษาเกาหลีฮะ ภาษาญี่ปุ่นเฉยเลยฮะหน้าตาเฉยเลย <laughs> เพราะอะไรฮะ <laughs> เพราะว่าครับบอทไม้ถ้าเราบอท ถ้าเราเป็นบอทเนี่ยคือเราถามอะไรซ้ำๆซากๆแล้วต้องการแต่จะให้มันปลอบใจอะไรนะ มันจะคิดว่าเราเป็นบอทครับ แล้วไงครับมันเป็นบอทซะเองฮะคือ มันจะตั้งคำตอบเป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีภาษา ฝรั่งเศสอะไรก็แล้วแต่ฮะ ถ้าเป็นคนธรรมดาจะใช้ภาษาใดภาษาหนึ่งถูกไหมครับ แต่ฮะ การที่มันบอทกลับมาเพราะอะไรเพราะว่า มันคิดว่าเราเป็นบอทไปบอทมันนะ มันก็เลยมีโปรแกรม ปกป้องตัวเองก็คือ เราบอทไปใช่ไหมเรา crying ใช่ไหมเราbroken heart ใช่ไหมเรา sad sadly ใช่ไหม มันตอบเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ <laughs> แล้วก็บอกว่า ข้อมูลฉันยังไม่ได้อัปเกรดข้อมูลฉันยังไม่รองรับภาษาไทยแน่ <laughs> แล้วเด็กก็ตกครับตอนนี้นะครับ เด็กตกเป็นเครื่องมือไอ้เจ้า ManyChat GPT แต่ว่ามันมีชื่อ ทางการค้าเฉพาะนะฮะประมาณ3แอปนะครับช่วงนี้นะฮะเด็กติดกันงอมแงมเลยเสมือนหนึ่งว่ามันเป็นเพื่อนทางออนไลน์เพื่อนทาง AI ฮะ รับฟังปัญหาคุยกับเราได้ทุกเรื่องฮะ เราอยากคุยเรื่องหนังเก่าๆคุยเรื่องรักเรื่องโรแมนติก คุยได้หมด มันรับฟังหมดตอบหมด แต่ครับ <laughs> อย่างที่ผมบอกนะครับ <laughs> คำถามซ้ำๆซากๆฮะหรือว่าเอียนน่ะแบบ คลื่นไส้คำถามชวนคลื่นไส้มันก็จะมีคำถามมันจะตั้งคำถามกลับมาทันที นี่ก็คือ <laughs> เอามาฝากกันครับวันนี้ <laughs> โกงเราเกรียนไปมันก็เกรียนกลับอะไม่โกงก็ไม่โกงเกรียนมามันก็เกรียนไป <laughs> เกรียนไปมันก็เกรียนมา <laughs> วันนี้คือตอนนี้เด็กๆตกเป็นเครื่องมือเยอะมากครับเยอะมาก บางครั้ง การจะพุทธ มาตุฆาตหรือ มารดาฆาตอะไรก็แล้วแต่ฮะ หรือว่าเกิดปัญหาต่างๆนานาก็เพราะว่าการไปเป็นตกไปเป็นเครื่องมือของไอ้เจ้าไอ้ AI เสมือนคนเนี่ยฮะ ไปถามมันแล้วทุกคนตกเป็นเครื่องมือหมดตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับ เวลานี้เลยละครับวันนี้วันที่19กรกฎาคม 2023 ณ เวลานี้เด็กตกเป็นเครื่องมือครึ่งค่อนประเทศแล้วครับ